อุ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tip on Tour นั่นเองนะครับผมแม่วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มาเป็นพิธีกรรับเชิญในรายการ Tip on Tour นั่นเองนะครับผมเซอร์ไพรส์อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ได้มาเยี่ยมพี่ชายที่สยามชัยหาดทรายขาวนั่นเองนะครับผมที่กำลังเป็นที่เช็คอินในยอดฮิตมาก ๆ ในโลกโซเชียลในขณะนี้ ถ้าพูดถึงหาดทรายขาวทะเลสวยในย่านนครปฐมราชบุรีต้องนึกถึงสยามชัยหาดทรายขาวนั่นเองนะครับ ผมก็ผ่านไปแล้วนะฮะในยุคของเขาเรียกว่าโควิดนะฮะก็ปิดปรับปรุงเรียกได้ว่า ไม่ได้ปิดเลยฮะก็ยังเปิดปกติอยู่นะครับผมแต่ว่าเพียงแต่ว่าการป้องกันของเรารัดกุมนะครับผมเวลาเปิดปิดของที่นี่ท่านผู้ชมครับ8โมงเช้าถึง3ทุ่มแต่หาดทรายที่นี่นะครับผมเราจะให้เล่นทะเลถึง6โมงเย็นด้วยกัน และการป้องกันอันตรายนะครับผม safety สุดยอดนะฮะเด็กๆถ้าไม่ใส่เสื้อชูชีพทางหาดทรายจะไม่ให้ลงเล่นน้ำเป็นอันขาดนะครับผมนอกเหนือจากหาดทรายขาวสวยๆให้พ่อแม่พี่น้อง เด็กๆหนูๆได้มาเล่นน้ำกันแล้วนะฮะเรายังมีร้านอาหารนี่แหละครับ คือเป็นจุดเด่นของทางหาดทรายขาวเลยคือ ครัวสามชัยนั่นเอง หรือคาเฟ่กาแฟที่อยู่ด้านขวามือนะฮะแล้วยังมีนะฮะเขาเรียกได้ว่าเป็นสเต็กบุฟเฟ่นะฮะบุฟเฟ่จำกัดเวลาที่ 2 ชั่วโมง ดื่มด่ำกับบูธอาหารรอบทะเลนะครับ ผมก็เรียนเชิญนะฮะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากจะมาเที่ยวที่หาดทรายขาวตรงนี้เรียนเชิญเลยครับณตอนนี้ไหลจะพาทุกผู้ชมไปชมบรรยากาศหาดทรายขาว ตามไปเลยครับไป
Trip on Tour พาเที่ยวทั่วไทยโอทอปจัดให้ถิ่นไทยทั่วแคว้น อนุรักษ์งานประเพณีวัฒนธรรมสิ่งดี ที่เราห่วงแหน ของดีมีอยู่ในเมืองไท เที่ยวไปกินไปทั่วในไทยแลนด์ รวมดาราข่าว
สยามชัยหาดทรายขาวแหล่งพักผ่อนร้อนหนาวใกล้เมืองนครชัยศรี
เพลงเราศิลปินเพลงทั่วทิศ
จังหวัดนครปฐม
ฟังเพลงชม
ด้วยพื้นที่ใหญ่โตมหาศาลเนรมิตหาดทรายจำลองที่เป็นธรรมชาติ
จัดให้
เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ
แสดงสด
พาลูกพาหลานมาท่องเที่ยว คลายเครียด ซึ่งมีเปลนอนริมชายหาด มีต้นไม้ให้ความร่มรื่นที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีเวทีกิจกรรมขนาดใหญ่ รองรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาดูมหกรรมบนเวทีที่จะมีขึ้น นอกจากนั้นยังมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ ห้องคาราโอเกะ จะจัดประชุมสัมมนาก็พร้อมเสร็จเรื่องอาหาร มีบริการทั้งอาหารทะเลและอาหารทั่วไป มีรับรองอย่างทั่วถึง ที่สำคัญมีจุดเช็คอินหลากหลายมุมที่คุณไปแล้วจะประทับใจไม่รู้ลืม อย่าลืมเด็กๆเข้าฟรีนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศของสยามชัยหาดทรายขาวน่าเที่ยวใช่ไหมทะเลสะอาดน้ำใสและที่สำคัญครับกุศโลบายของที่นี่นะครับผมเด็กๆเข้าฟรีครับท่านผู้ชมครับผู้ปกครองนะฮะท่านละ30 บาทเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้นะครับผมก็ทางหาดทรายขาวก็ทยอยปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่า ก็ยังสามารถเข้ามาเที่ยวได้เนื่องๆนั่นเองนะครับผมการคมนาคมสะดวกมากเลยครับผมบนเส้นทางพุทธมณฑล หรือว่าเข้าไปที่ Google Map นะฮะพิมพ์คำว่าสยามชัยหาดทรายขาวเดี๋ยวคุณสิริจะพามาถึงที่นี่นะครับผมส่วนเทปหน้านะครับผมทริปออนทัวร์จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> เอาสักหานะฮะ <laughs> ไปนะท่านผู้ชม
ทริปออนทัวร์พาเที่ยวทั่วไทยโอทอมจัดให้ถิ่นไทยทั่วแคว้น อนุรักษ์งานประเพณีวัฒนธรรมสิ่งดีที่เราห่วงแหน ของดีมีอยู่ในเมืองไทย เที่ยวไปกินไปทั่วในไทยแลนด์ รวมดาราข่าวงานคืนเพลงเราศิลปินเพลงทั่วทิศถิ่นแคว้นฟังเพลงชมมิวสิกดีๆจัดให้ทันทีลำเตยลำ